สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็ J Dang ก็มาที่วัดปู่40มาพ้อปู่45เพิ่นกำลังให้ตัวเลขตัวโชค
วันนี้วันที่
ตัวหมานให้ แอดมินเฮาเนาะค่ะไปเผยแพร่ให้
ครับ ที่หนึ่ง
เดือน 9
FC ผู้อยู่ทางบ้าน
ครับผม
เนาะวันที่1เดือน9
ครับผม
2565รักตำรวจจังเดียว
ครับผม
เขียนเล่นๆนี่
ครับผม
งวดก่อนน้นเลขออกอีหยังก็คือ
เดี๋ยวแล้วก่อนจังมาค่ะท่านผู้ชมสำหรับคนที่สิเข้ากลุ่มใกล้สิเต็มแล้วเด้อค่ะเด้อ
405เนาะ 405 อันนี้สูตรเขียนเล่นๆในโยมมันไปหาเขียนเล่นๆเบิ่ง
ถ้าท่านไปอยู่กลุ่มที่สองคนจะบ่หลายเนาะ
เนี่ยลดแต้มหนึ่งเนาะ
กลุ่มหนึ่ง 500 คนจะเต็มแล้วค่ะ
ลดแต้มหนึ่งได้ 4 4ได้ 9 งวดต่อมาเลขออก
คงจะเต็มวันนี้แหละคิดว่านะ ถ้าท่านมาอีกท่านก็จะอยู่
5 9
กลุ่มน้อยไปก่อนรอคนอื่น
เขียนเล่นๆนี่เนี่ย
อาจจะสร้างทั้งสองกลุ่มเนาะค่ะเนาะ
94 ของงวดที่แล้วเนาะ
94
อาจจะสร้างทั้งสองกลุ่ม
วันนี้มางวันนี้ได้วันนี้ วันนี้เนี่ยเขียนในโยมมันไปหา
รับไปเรื่อยๆค่ะเนาะ
อันนี้9ลบแต้มหนึ่งก็ได้ 8 4 ลบแต้มหนึ่งก็ได้
ใครที่ต้องความประสงค์ที่จะเข้าไปเอาตัวเลข
3ปรากฏว่าเลขออก
หวยปู่ไม่มีที่มากับหวย
8
ปู่ไม่อยากดังเนาะค่ะเนาะ
เขียนเล่นๆเห็นว่า
ครับผมเขียนได้เลย
เขียนเล่นๆ
เบิ่งยูทูบเบอร์
จะมือไงเงียบจะมือนั่งไปหา
มาอยู่นี่เบิด
ที่วันนี้
วันนี้เขียนเล่นๆอีกได้ป่ะนี่
ครับผม
วันนี้เขียนเล่นๆอีก
วัดปู่เฒ่าเพิ่นทอดเทียน
FC
วัดปู่เฒ่าเพิ่นทอดเทียนบ่ไปกินอ้อมหมกหอยพุ่นบ่
เบิ่งแบบภูมิปัญญาเด้อเขียนเล่นๆเบิ่งตามสูตรซื่อ
อิ่มแล้ว <laughs>
8ลดแต้มหนึ่งก็ได้7 3ลดแต้มหนึ่งก็ได้ 2รอผล
นั่นแหละ
รอผล นี่อ้าวนี่เขียนเล่นๆ
สาม ถ้าใช้สามตัวนี้จะเอาตัวไหนใส่ปู
3ตัวมี4 5เป็นหลักร้อย
ครับผมสี่กับห้าเป็นหลักร้อยนะปูเนาะ
4กับ5เป็นหลักร้อยแต่ว่านี่เขียนเล่นๆ72นี่รอผลเขียนเล่นๆนี่ซื้อบ่ได้เฮ็ดอีหลี
อันนี้ 72รอบผลนะปูเนาะ ครับผมเขียนเด่น
เขียนเล่นๆมันก็ออก บัดทีนี้ก็มาเบิ่ง
ครับผม เอาเบิ่ง
ในแนวทางงวดนี้3 3 1 5อ้าว5
ครับผม
8 3 4 2เนาะ
ครับผม ครับผม
เอาอาจารย์จึงให้สูตรคูณ12ตายตัว
ครับผม อันนี้พิชิตก้มด้วยมั้งครับปู
10 บ่แม่นไปคิดความด้วยนี่สูตรคูณ
พิชิตก้มด้วยไหม เอาสูตรคูณครับผม
สูตรคูณน่ะใส่เลขกำลังวัน
ครับผม
อันนี้เป็นเลขเอาเน้นล่างอย่างเดียวในสูตรนี้เอาเน้นล่างอย่างเดียว
ครับโอ้ ครับผมเล่นล่างอย่างเดียว
12คูณ3ได้3กับ 6กำลังวันพฤหัส
ครับผม
พฤหัสกำลังวัน19 19นี่ไม่มาด้วยกันดับคู่ยก 9มาตัวเดียวก็จะได้9
ครับ
3 9 6
ครับผม
ทีนี้มันจะได้เม็ดเดียวยกมาไว้ตรงนี้93ที่ว่ายกมา93ล่างเม็ดเดียวนี่เพราะว่า เลขซองประมูล 60,000 เลขซองประมูล
กับสมมูล 60,000
60,000 ล่าง 5 กับ 3 3 ตัวนี้มันมาเข้ากับสูตรนี้
ครับผมชนกัน
เขียนเล่นๆได้ซื้อได้แขนงวดนี้ไม่ต้องกลับ
ครับผม 93ตรงๆไม่ต้องกลับแล้วครับผม
ไม่ต้องกลับล่างอย่างเดียว อันนี้ล่างล่างล่าง
มาชนจะชน สูตรประมูลซองประมูลด้วย
ล่าง แต่ว่า FC ผู้เพิ่นติดตามเพิ่นเบิ่งเลยเด้ตัวนี้เพิ่นเบิ่งเลยเด้
ครับผม
<laughs> แต่ว่าของอาจารย์มันเม็ดเดียวเนาะล่าง
ครับผม
อันนี้บน อันนี้บนเขียนเล่นๆนี่ซื้อดอกเบิ่งไปเล่นๆ
บนนี่จับคู่นี่บ่ปู่
แม่นนี่มันเป็นจังซี่นี่เนี่ย
94 83นี่บ่
เลขออก405เอาลดแต้มหนึ่ง0ลดแต้มหนึ่งได้9 4ลดแต้มหนึ่งได้5ลดแต้มหนึ่งได้4เลขออก594เขาเป๊ะ มานี่งวดนี้9ลดแต้มหนึ่งได้8 4ลดแต้มหนึ่งได้3เลขออก583งวดนี้งวดที่จะถึงนี่ที่ดูกันอยู่เนี่ยบนอย่างเดียวอันนี้บน อันนี้บน8ลดแต้มหนึ่งได้7 3ลดแต้มหนึ่งได้2รอผล
โอ
ครับผม้
ยเสือพ่อก็72ดังแล้วเนาะปู่
เอ้าหงายเงือบอยู่
รู้แล้วรู้แล้วว่า
เจ้า
รู้
ดังเพราะ
มือไง
แล้วว่ะ
หยังเพราะสูตรนี้นี่เองนะ
ครับผม
ดังเพราะสูตรนี้คนเอาสูตรนี้ไปทำแม่นบ่ปู่
ก็มิตรญาติโยมลูกศิษย์อยู่ในกลุ่มมาละแล้วก็อีก
นี่แหละ
กระสูตรที่ชน2เกณฑ์นี่ก็สูตรไปคิดความรวยอีกเด้
สูตรตัวนี้ สูตร -1แล้วก็บวก1กับเข้าแม่นบ่ปู่
แม่น
เอา72แม่นบ่
กระสูตรไปคิดความรวยก็ยังได้อีกเด้ยังมีอีกสูตรหนึ่งนะ
นั่น แล้วมันจะดับได้ไงปู่ ดับเขาก็มีก็บ่ออกก็ได้นะปู่นะ
อ้าว
ถ้าดับก็แสดงว่ามันไม่
สมมติไม่ได้ลองตัวนี้แหม่โอ้ยมันก็เป็นห้อยแล้วเนาะ เอามาไหมเป็นห้อย
ว่าฉีกทิมแล้วปู่
เอาครับคือได้ยินข่าวว่าปูถือหลายบ่งวดกี่ครับผม
หามา โอ้ยกะบ่หลายดอกแพ้ Jedank Jedank ได้เป็นล้านหมดเนาะ
บอก ได้ยินข่าวว่า
<laughs>
เสียดล้านคุณว่าปู
Jedank ล้านเดือนตะกาวล้านแตก
ได้มาจากไหนครับเลขที่
อ๋อกันนั่นละสูตร
เอาก็ของครูบาอาจารย์เนาะ
ได้มาจาก สูตรตัวนี้บ่ครับผม
จากสูตรนี้ละ
ครับผมโอ้
ขอให้72ออกปู่
ได้มาจาก
แต่ว่ามันซื้อบ่ได้เด้อ
สูตรพิชิตความรวย
ครับผม
สูตรพิชิตความรวยคือจังสี่มันได้83เม็ดเดียวงวดที่แล้ว
เอางวดนี้ปู่
แล้วก็สูตรบน
อยากเฮ็ดเบิ่งอีก
เอาสูตรบนงวดนี้บ่
ผู้ขาเฮ็ดก็บ่มักคักใจ
เอาสูตรบน
บ่มีเวลาเฮ็ด
3 3 1 FC จำเอาสูตรไว้ได้อาจารย์เขียนเล่นๆให้เบิ่งอาจารย์บ่ได้ให้เราไปเฮ็ดกันเอาเอง
มันบ่ทันได้คักติแต่ว่าเสียง
โอ้โอ้โอ้
ครับผม
583สูตรบนเนี่ย
ปู สูตรปูหากินไปได้นั่นน่ะ
บ่แม่น
สูตรปูหึ่มได้นั่นน่ะ
เนี่ย
3 คูณ 12 คูณน่ะ
มาเบิ่งมาเบิ่งบาดมาเบิ่ง
12 คูณน่ะ
มาเบิ่งมาเบิ่งนี่มาเบิ่งนี่
ปาฮัด กูว่าจะว่าใส่เสียงแล้วเสียงมันบ่มี
7 เนี่ย
สูตรปูหึ่มตัวนั่นน่ะ
ถ้าเบิ่ง
8 9 เนี่ย
ไผเบิ่งซ่องบ่หันนี่บ่ถูก
789ครับผม
มานี่ อันนี้ ยกลงมา2 3 4 2 3 4เนี่ยสูตร83บนเม็ดเดียวงวดที่แล้ว
ครับผม ครับผม
มาที่นี่เขาก็ยกมาจับคู่
แปด
8นี่ดับแล้ว
แปดไม่อยู่
ครับผม
4นี่ดับแล้ว เหลือ
อืม
72เนี่ยสูตรที่เขาเป็นยังจังอันคือสูตรนี้สูตรเดินดีข้ามปีนี่
ครับผม
72และ73แล้วก็92ที่อาจารย์เด่นไว้93เพราะหยังเพราะว่า72นี่ดังแห้ง
ครับผม
72มันอยู่ตำแหน่งเดียวกับ83งวดที่แล้วเลขออกหยัง6ตัวเอา
อ่า
สาม เอ่อจำไม่ได้ครับผม
เราอะไร
จำได้แต่ข้างหลัง
94 594
594ข้างหน้า436บ่
436
เอ๊ะ
594
4 3 6 5 9 4จำเอาสูตร
ครับ 436594
ข้างล่าง
กำลังสี่
42
42ครับผม
เอางวด
แม่นบ่บ่แม่น
บ่แม่นบ่แม่น
โอ้บ่แม่นว่า 3
14 14
ขาลา 14
14 14
14 14
ครับผมโอ้
<laughs> ผ่านมาหมู่บ้านนี่
เอานี่เด้อตามสูตร
ครับผม
8 9 0 2 3 4 5เลขดับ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 
ครับผม
นี่
เหลือ83
เหลือ83
เป็นหยังจะมือจะหงายเงือบเขียนเล่นๆทั้งที่ล่ะ
ครับผม
เอางวดนี้งวดนี้ปู่
เราว่าเนี่ยเขียนเล่นๆแบบนี้เอาเห็นว่าส้นนี่วะงวดที่แล้วเห็นว่า
งวดนี้ งวดนี้
ปัว
ครับผมชนกัน
ปัว
เอ้างวดนี้
ครับผม
เอาปัวเคลื่อนไปเหล็กเข้าไปเหล็กแล้ว
ฮะ เขียนให้ FC เบิ่งเล่นๆเนี่ย
ครับผม
บ่ได้เขียนเล่น
เอาเบิ่งมานี่เบิ่งงวดนี้เป็นหยัง72จังดัง
ครับผม
อันนี้สูตรเดียวกับ83แม่นบ่เดินข้ามปี
ๆฮะ ประหัด
ครับผม
เนี่ยสูตรเดียวกับ83มาที่นี่
ขัดจังหวะ
ในสูตรนี้มี72แล้วเขียนเล่นๆหงายเงือบนี่มันหยังนี่
มี72ครับผม
นั่น
ชนกัน
ขอให้เจ๊แดงรวยๆ
ครับผม
ปัวสุดนี่นะ
ชนกันที่ 72นะปูเนาะ
เอาลง TikTok เนี่ยลง TikTok เนี่ย
ครับงวด
นี่นะลง
ที่แล้วชนกันที่
เขาก็เอาจากครูบาอาจารย์นี่แหละไปลง
ลง TikTok นี่น่ะ
เนี่ย
เขาก็เอาจากอาจารย์นี่แหละไปลง
86อ่ะ
ที่
ว่าเนี่ย
เอา 72
TikTok เนี่ย
เขาก็เอาจากเจ๊นั่น
ที่ 72เพราะหยังเพราะว่า72
เขาก็เอาจากอาจารย์นี่แหละไปลง
ครับผม
ก็เลย
ก็ได้มาเน้น 93
93 93ล่าง
ครับผม
9 93 ล่าง
93 บน
92บนเห็นบ่นี่เก้า
ครับผม 93ล่าง92บน
อย่าลืมเด้นี่ส้นหวยส้นเลขเกแดงนี่อย่าลืมเด้นี่
ครับผม
แต่ว่าอาจารย์เน้นตัวนี้แต่ว่าไปส้นเลขประมูลลางเลขประมูลลาง500,000เนี่ย
ครับ
อันนี้แสดงว่าได้ทั้งบนทั้งล่างอันนี้
มาสามสามก็แห้ง
ครับผม
บนอย่างเดียว
อื
เนี่ย
ม
ครับผม
อันนี้ดับแล้วอันนี้ดับแล้ว
อืม
ครับผม
อืม
ละเลขกำลังวันบานี่กำลังวัน19งวดที่แล้วกำลังวัน8ออก83งวดนี้กำลังวัน 19
ไปวัดปูเขาไปสิไปใส่
19 1 ดับ
โอ้เอิ้นปู
ครับผม
เหลือ92 กับ93
ครับ
นี่คืองวดนี้
ครับคืองวด92กับ93นะปูเนาะ
แม่นอยู่ในนี่เพราะว่า 72นี่เฮ็ดจังได๋ก็มันก็บ่ได้แล้วเนาะ
อยู่ในนี่เบิด ครับผม
ก็สิเหลือแค่นี้
แต่ทีนี้แค่นี้คือ92กับ93
แม่น เนี่ย
ซึ่งชน
92 93กับ72 3ตัวแค่นี้เนาะ
ครับผม
แม่นแต่ว่าอย่าลืมล่างเม็ดเดียว
อย่าเขียนดิอย่าเขียนดิ
ในสูตรนี้ล่างเม็ดเดียว
ครับผม
อ่ะในสูตรนี้
เอา
อ่ะ
สรุป
สรุปแล้ว
สุดท้ายแล้วแต่ว่ามันหลายมันไล่ตาพวก FC มันไล่ตาให้ผู้เขียนตัวเลข2คู่3คู่ที่อยู่ในนี่แหละ
สรุปให้
เอา
เพราะว่าบางที่มันงง
ครับผม
หนูเฮงงง อ้าว
เอาตามสูตรแล้วเนาะโยมตาม
สรุปทั้งหมด
FC เอาสูตรไป
สรุปทั้งสามสูตร
สรุปทั้งหมดสำหรับมันว่ามันตาไล่เดือดสกาวแห่งตาไล่ครับ
สรุป ตาลายตาลาย
เนาะ
เอาเขียนกันโลดบาดนี้
เนาะ
ครับผม
ปึกก็มีเจ๊แดงแห้งปึก
เอากะมีคือบน นี่ก็สิเหลือ อยู่
อย่าเฝ้าไปเด้อปู่
72
ครับผม
ตาซุ่มนี่ก่อน
สิขึ้นเตียงนี่สิ
92 แล้วก็93 เนาะ
พระมหาเพิ่นอยู่นั่นล่ะคนเดียว
อันนี้บน
ครับผมบน
ล่าง
บาดนี้ล่างก็สิเหลืออยู่ เม็ดเดียว ก็คือ93ตัวร่องก็96
ครับผม
เอานี่มันจังสัตว์จังสิได้ไหม
เนี่ยเอา ปูซี่หาเขียนเล่นๆเด้อ FC เด้อ
ปู่45เขียนนั่นเล่นเจ้ามือหงาย
เขียนเล่นๆเขียน
เล่นๆแต่
เงือบงวดนี้เลยพี่น้อง
เล่นๆปูซี่หาเขียนเล่นๆเด้อพี่
จริงจัง เล่นๆแต่จริงจัง
ครับท่านผู้ชมแคป
น้อง
เอาสรุป
หน้าจอไว้พี่น้อง
เอาฝนก็ตกบาดนี้
มาแล้ว
ฝนตกเนี่ย
ถือแท้เลย
เอาโอ้ เอฟเดือนสกาวท่านบุญน้ำ
เอา โอสาธุให้รวยๆเด้ออายุวันโนสุขังพลังร่ำรวยสตังเด้
ครับผม
สาธุ
สา
อเด้อ
จักพันละเดือน
สาธุ
สาธุ
จัก
ธุ
สาธุ
พันละขึ้นหน่อย
สาธุ
อ้าวแคปหน้าจอไว้เลย
แท้
2 ล้านบาท
ครับหน้าจอไว้ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับผม
200 ล้านบาทเอาให้รวยๆเด้อ
เอาค่ะท่านผู้ชม
เอาเจ๊แดงถ้ามันปูในมีจักบาทอยู่แน่นี่
สรุปทั้งหมดทั้งมวลมาอีก
เหลือไหม
ได้อยู่สำนีแล้วค่ะนะเอาเจแดงมาสมทบทุนอีกค่ะท่านผู้ชม
อ้าวเจ๊แดงว่า
เอ
มึงเอาไปแล้ว
จะทำบุญอีก อ้าวเห็นบ่
เอาเงินต่อเงิน
ไปเล่นๆมีแฮงนะ
นานๆที่พ่อปู
เอาสาธ
สา
ป้าที่หลายแท้
ุ
หอบเอาปูหอบเอา
เอารับพรเด้อรับพรเด้อ
ให้โชคดีเรื่อยๆ
อภิวันทนาเสเรสเนจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง
สาธุ
พระรังร่ำรวยเด้อ
สาธุ
สา
สุภูทุกคน
สาธุสาธุ
รวยน้ำกัน
ธุ
สาธุ
รวยน้ำกัน
เอาค่ะท่านผู้ชมด้วย
ด้วยน้ำกัน
เดือนสกาวกะล้านแตกเจ้แดงกะล้านแตก
น้ำกัน สาธุขอให้
เอา FC ก็แตกหลายล้าน
สาธุ
เอา
ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
สำหรับคลิปนี้เดือนสกาวครับ ช่องแป้งไว้ล่ากับสิขอตัวลาไปก่อนเจอกันไม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เรามาด้วยถูกหวยทุกคนค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี เอา